เลยพี่น้องเอ้ย เอาน่ะบ่ร้ายพี่น้องค่ะคนงานครับ มีอะไรเห็นคือเห็นนี่แหละค่ะสี่หาคนนี่แหละค่ะ
อ้าแดดคักเลยเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดีน้องคำ ปู้จะแม่นมาแต่เด็กพี่น้อง มาทางนี้บ่ทันละลงซ้ำ
แน่นอนโทษน้ำดีได้นะ
ฮะ
คำสั่งคุณหนูใหญ่เนาะพี่น้อง คำสั่งคุณหนูใหญ่
สงสารคุณนู้นใหญ่
แล้วตัดทิมตี้คำ
ตอนนี้
เนี่ยไปตัดถิ่นด้วย
หญ้าน่ะ
ไปครัว
ใช้จักกำนี่สองสามบ่
สามสามจ้าไม้จะจากเลย
พี่เด้อไอ้ล่างไอ้โน่เด้อ
สาม
เออสามกำพี่พี่ออก เริ่มแล้วพี่น้องเราดูการเกี่ยวเขาเนาะ มือแรกของ เฮา น้องโตโน่น้องหลังน้องขำน้องเอื้อย มาเที่ยวละสู
รางวัลคนขยันต้องเข้ามาเลยเฮาลงก่อนหมู่
เลือกหงาเลยเด้อเลือกหงาเลยเด้อ
สบายดีพี่น้องมาได้เกี่ยวข้าวนำกัน
อืม ใช้เมียไหนหลัง
เมียบ่จัก
ได้จังบ่จัก
เมื่อแต่ดึกกว่า
นอนนำกันบ่
นอน
เมื่อแต่เด็กมึงดูเมีย แทนที่จิ ส่วนกันลงมาเกี่ยวเขา ตื่นนอนแล้วผัดเมื่อ
พวกเขาเมื่อเอาเกือบบุดได้
อืม
เมื่อป่า
อืม
เมื่อป่า
นอนจะโมงหลังคืนนี้
เขามันก็สีนักเติบอยู่ดอกเนาะห้องพวัน
นอนจากโมง
พ้นหากะยุดสองมือ
บ้าช่วยยังการช่วยได้จังนะ
ถูก
บ่ฮะ
เพราะคุ้ยนี่ใช่ระวังเลยเด้อ
สี่กันบ่
ตีกันและ
อืม
ว้ายตายแล้ว
เหี้ยมึงอย่ามาถามก็ กำลังฮักกับพานหมักผัก พานหมักผักพอท่านแล้วจะเมลาก็งาม ใกล้แต่ลุงกี้ลงไปก่อน
ถามถามเนี่ยที่พูดถามนะ มันเป็นคำว่าติดปากพี่น้องเนาะ
หนึ่งสองสามหาให้
มันเป็น
หาให้หยานะ
ลุ่มมันมีหยาเนาะ
อืม
ฉันไม่ให้กันสิใคร
นี่แหละมีแต่
เด้ข้างหลังคุณอาเนี่ยก็มี
แน่อยู่เฮาอ่ะ
สิบดิฮะ
น้อยติ๊ก ติ๊กให้นี่
ทางนี้มันกับหลายเลย มันหลายแต่ให้นี่ให้นี่แล้วก็
เดี๋ยวไอ้ดุมทุ่มนี่ได้จังหวะ
สอง <laughs>
บ่ลายได้ยายจะเบิ่งเพิ่นน่ะจะมีอยู่
เออก็หาให้อากันยังวันนี้นะ
น่ะลงไปฝุ่นดิฮอดไทยกุกม่วง
ตั้งน้ำมันกับบางๆนี่ เออหยาคือลายแท้
พี่น้องหน้าหนึ่งนะบทชุดท่านพี่น้องเอ๋ย
มาแต่แรกตอนมันยังเคี้ยวนะบ่มีหญ้าว่ามันสุกปัญญาก็
ชุดกัน
อืม
ว่าบ่ได้ดำหญ้าเลยนะตัว
มันทุกข์พอ เด็กน้อยสินี่ดำหยาใส่แล้ว
เออฮับเอาเอาเอา
น่ะตัวโน่เห็นกับว่าปักเอาปักเอา ผู้หนึ่งว่าบ่ได้ดำหยา
ตายมันมีอยู่แล้วเนาะ กล้าปีนี้บ่ได้มีหยากล้าปีนี้นะมีบ่หลาย
มันมีหน้าอยู่มัน ผมอยากให้ผมอยากวิ่งหยาแย่งสอนเด้อ
นายมันหล่นใส่
โย
ขาด
ขาดแล้วละสอนบ่
อ่า
โอเคมาดูออกมาทุกให้ทุกให้หลาย
สอนให้สีดำนี่บ่
<laughs> สอนให้ชิดา
พระสิมาดูสอนบ่ถามก็ได้อืมบอกก็ดีนี่ สอนดูไข่ตุกไข่หูย จ้าอันบ่ได้มีหญ้าดอกมีให้นะ โอเคพี่น้องก็ไม่ฝากสำนี้จ้า
หกโมงครึ่ง ตอนนี้
เกลียวข้าวก่อนนะคะพี่น้องเอ๋ย
มันจังนั่งได้
บุกกับหญ้า
นั่งซาเล้งบ่
เนาะ
สู้กับหญ้า
สู่กับหญ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
มีแต่นี่แหละ
เอาบ่ยายหาอัน
อืม เดี๋ยวอาถ่ายแล้วก็เมื่อแล้วยันลูกค้าน้อยมาโรงเรียน
ข้าว ข้าวเอ้ย
ไปนั่งอยู่รถซาเล้งท่าแม่ติลูก
ไปนั่งซาเล้งบ่นั่งซาเล้งบ่ ไปไปนั่งอยู่ซาเล้ง
ให้แม่ถ่ายคลิปแล้วจังเมื่อ
เอาหยัง
อย่าไปเพื่อรถได้ ใส่บูทล็อกในคักแน่
โอ้ยเน็ตเบิร์ดนี่ช่างนี่ เดี๋ยวไปเติมเน็ตให้มันแน่นี่ดิ โหลดเบิร์ดไลฟ์คลิประบาดเป็นเงิน
โอ้
เบิร์ดไลฟ์คลิประบาดเป็นเงิน
มันยังเงื่องได้จะคนได้เนาะมันนี่เนาะ แต่สุภาพน่ะบ่ได้เอาหลายสุภาพน่ะ พังผาพังผล ว่าสิบ สิบกว่า เป็นตาแดดได้ไหมนี่ จากน้ำหมอกคือเอียงได้ตก ฮะ ฮะ มาไก่มันเมื่อบ้านลูก มาไก่ดิ หึ เอียงลูก
น้องบ่อยู่ลูก
น้องเมื่อจังหัน โทรศัพท์ไผ คำ ปู่ผู้บ่าวโทรมาเลย บ่ไปใกล้คุ้ยเด้อลูก
เนาะ น้ำ ยินด้วยนี่
วางสูงๆผ่อนเขาก็ ยอดนั้น
ยินสัญญาณอยู่เลย
ว้าคาตั้งกล้องไปคือมันสูงจัง
เห็นบ่เงินเข้าบัญชีหนึ่งพันบ่ โอนไปแล้ว
คักบ่เฮ้ย เชื่อเจ้าคือคืนแท้
สบายดีพี่น้อง โอ้ หญ้า
ตัวหัวบ่มีหยาเฮ้ยหน้าเฮาปีนี้
บัดชุกเพราะว่าหญ้าก็ เกิดทัน ตอนนั้นหญ้ายังบ่ทัน คนดีหลายเข่าบ่ขึ้นมีแต่หญ้าขึ้น
ถูก พี่เอกหน่อย <laughs> ตื่นมานี่ต้องกิน พี่เอกหน่อยงานการบ่เฮ็ด ใส่อีวุดคักแน่ลงเกี่ยวข้าวได้ไหมลูก ลงเกี่ยวได้ไหม ป้านนี่หาบ่ซินลงเกี่ยวเองผัดไหหาบ่ซิน ไปนั่งอยู่ทะเลขาข่อยไป ไปเร็ว
โหเห็ดมาหยา
เดี๋ยวแล้วนะแล้วก็รถปั่น
อืมไอ้ล่างเลือกไง
ไปเลือกอยู่เนื้อ
มันก็ดอได้นะมันบ่ได้ออกได้แต่ ปั่นนะก็ได้
เลือกไงไอ้ล่าง
เลือกน้ำบ่แม่นสิเอาคู่กกคู่นั่น
ยืมถุงลุงมาใส่ก่อน ใส่ขึ้น
มันนั่นเขาอัน มันเขาร้ายมันก็บ่ได้ออกได้นี่นะ
อีกอย่างมันก็เฮ็ดให้ข้าวเฮานานแห้ง
อืม
มันหยานะ
เลือกเอาซะก็อย่างมัน ก็บ่แม่นดอกว่าบ่ให้มีจักดี
เออมันก็มีอยู่ซั่นแหละมันหลาย
อืมมันก็มีติดอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเกินหกสิบตัวนะเฮ้ย ของอีโน่เห็นผู้ ตัดเอาเบิดเลยหญ้านะ
บ่เห็นเฮาข้าวบ่
เออ เออในก็มีแต่หญ้าสีขยะอยู่ น่ะหลังมันก็เบิ่งกว่ามึงว่ากูเอาเอา
บ่ได้มี
อืม
โมโนว่าบ่ได้มีนะ
ตัวของเขามีโน
พือๆออก มันจังแห้งไว้ ตัวเกี่ยวยามมื้อเช้านี่มื้ออื่นก็มัดได้ มัดน้ำแล้วมื้ออื่นนี่ก็
เกี่ยวอันนั้นเด็ก กำหนึ่งตองหนึ่งกำหนึ่งตองหนึ่ง
จะประดับนะ
เออ
มันซะเฮ้ย
มีเกี่ยวแล้วว่างว่างว่างเกี่ยวแล้วว่างว่าง
ให้เดียวกับบ่แล้วขนาดนั้น
มันหลายแต่หาให้นี่แหละ
สู้ๆเด้อ
เขาก็เจอให้เลข
ก็กินติละลูก
ให้เลขก็โอดโอยกันเลย
นั่นไง อยู่ไหนโดยกินแล้วลูก
ใช่ก็ชอบเที่ยวเว้ย แต่ว่ามันงาม
ลงเบิดแถวขอกหมูน่ะกว่ามันงาม
สิลงฮอดกกกระเดาอยู่บ่ สิฮอดกกกระเดากกขามอยู่บ่
ยายฮ่า
ทีมงานเฮานี่ฮะ อยู่ห้องกกกระเด้าอยู่บ่นี่
เฮ็ดยางไม่ไหว
เพื่อความเหาะ
คือคำฮอดบ่เฮ้ย
โทรศัพท์ไปเดี๋ยว
ใครแต่มันได้เกี่ยวพร้อมกันเนาะ
สุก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 สดเหล่งเลยได้เขาเฮานี่
โอ้ยจนฮอด
ทุกเบิร์ดนั่นแหละค่ะ
โอ้ลงหอดหัว
จนฮอดหน่วยพู้นแหละ
ทุกเบิร์ดทงยกเว้นทั้งนี้
อ่ะ ก็อย่างมันอันนี้ทางเทิงนี่ ปลอดสารพิษทางเทิง
ธรรมดาอยู่ อยากได้แบบมันสุกเหอะ
นี่ มันสุกพญาขึ้นอีกแล้ว
อืม
งานงอกเลยทีนี้
มันก็เกี่ยวบ่เป็นเลยเนาะอันนี้เนาะ เบิ่งคักๆได้เนาะเอาให้มันหมดได้เฮ้ย บ่แม่นว่าเลี้ยวหลังผู้พยุพญา
มาเกี่ยวข้าวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มือแรกค่ะ
หามหามหาม อันนี้ลูกเด้อมันข้างคอเด้อ
มือแรกของการเกี่ยวข้าว
มื้อแรกแหกมาน
แม่น ถ้าจีบอกน้องสลาก็นั่งเขาโรงเรียนก็เลยได้บอก
เออมื้อนี้ยังวันอันนั้นเนาะ
มันพหัส
มันพฤหัสบ่มื้อนี้
ไปใช้น่ะลูก
อืมวันพระ
เขาบ่ได้ไปพรบ่บุญชมเฮือน
อาจจะบ่รู้
บุญมือได้เด่นน่ะ
บ่รู้ค่ะ
หมอซินมันคือหูมาแต่ไสแต่ มันสึงหู
มันเป็นงานมันบ่แม่นงาน
ไปใช้ไปใช้
เป็นงานงาน
ฮะ ไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ